สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เวลา สิบโมงสี่สิบนาทีเนาะ อยู่ถนนพัทยาสายสอง นั่งคิดไปคิดมาเนาะ มื้อเช้านี้ขี่รถมาเนาะ เห็น อ่า สาธุ เว้าก็อย่าให้บาป อย่าเป็นเวรเป็นกรรม ผู้ใดทำดีคิดดีพูดดีก็ ก็ ก็ดี แต่ว่านี่บ่ บ่ได้มีเจตนาสิ สิประมาท สิลบหลู่ดูหมิ่นหยัง แต่ว่าเห็นเนาะ บางเทื่อเห็น แต่แม่นผู้ข้าเว้าผิดก็กราบขอขมาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เด้อ เห็นพระยืนบิณฑบาตจั่งซี้เนาะ อืม มันมีความรู้สึกจั่งใดว้า มีความรู้สึกแบบบ่สบายใจไปเลยนะ มันเป็นแบบ มันรู้สึกบ่ดีในใจเจ้าของอะนะ ถ้าแม่นสิ ผมเคยนะ แต่ว่าผม ผมก็ใส่อยู่ แต่ว่าผม ผมเคยใส่ ผม ผมเคยใส่อยู่ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันบ่เจ็บใจนะ บ่เจ็บใจในการทำบุญเจ้าของ มันบ่ทำไปแล้วมันก็บ่ได้เกิดความสบายใจนะ บ่คือพระเดินบิณฑบาต บาดนี้มันก็เลยนอน นอนคิดไปคิดมามัน โอ้ คิดไปคิดมาบาดบางเทื่อการไปวัดจั่งซี้นะเนาะ การไปวัด การไปวัดไปวา สักแต่ไปซื่อซื่อนี่ก็ คิดเนาะ อันนี้คิดเองเดะ อันนี้คิดเอง จักสิถูกบ่ถูกก็บ่รู้ การไปวัดไปวาบางเทื่อก็สักแต่ไปซื่อซื่อก็จักสิได้บุญบ่นะ แต่ว่ามันก็ได้อยู่ มันสิได้บ่หลายนะ มันไปทำบุญอยู่วัดจั่งซี้มันก็ได้อยู่บุญ มัน มันสิได้บ่หลาย มันได้แต่บุญแต่ว่าบ่ได้ปัญญานะบางเทื่อ บัดนี้ก็เลยคิดว่า อืม มันต้อง มันก็สิได้แต่ทานน่ะนะ ไปทำบุญอยู่วัดก็สิได้แต่ทาน แต่ว่าบ่ได้ปัญญา ถ้าเรา เราบ่พิจารณาไปนำ มันก็ มันอ๋อขึ้น อ๋อขึ้นในใจเจ้าของว่านี่ โอ้ นี่ อันนี้ อันนี้ตั่วนี่ อันนี้ อันนี้คือ คือเรารู้ตั่วนี่ มันอ๋อนั่นนะ เออ แม่นอีหลี มันอ๋อขึ้นมาคล้ายคล้ายว่ามันรู้แจ้งอะนะ มันรู้ มันรู้แจ้งนะ บ่แม่นว่ารู้จำนั่นนะ มันบ่แม่นว่ารู้แบบจำมาเว้านะ แต่ว่ามันรู้แจ้งแบบ รู้แจ้งแบบในใจเจ้าของป๊าบขึ้นมาจั่งซี้นะ อืม อันนี้ตั่วนี่มันเป็นปัญญาตั่วนี่ มันรู้แบบสว่างแบบแจ้งขึ้นมานะ ในใจนะ เบิ่งแล้ว เออ บางเทื่อคนไปวัดไปปฏิบัติธรรมห่มขาวจั่งซี้ บางเทื่อมันก็ได้แต่บุญ แต่ว่ามันบ่ได้ปัญญา กลับมาบ้านก็สิเป็นคือเก่า กลับมาบ้านก็สิทำคือเก่า นั่นนะ บ่มีสติระลึกได้ บ่มีการคิด บ่มีการรักษาศีล แต่ว่าถ้าผู้ปฏิบัติได้บัดนี้ ถ้า ถ้าไปวัดแล้วมันก็สิได้เทิงบุญ ได้เทิงปัญญา ได้เทิงสติปัญญานะ มันสิบ่เฮ็ดแนวบ่ดี มันสิบ่เฮ็ดแนวผิดศีล อันนี้บ่แม่นเว้าญ้องเจ้าของเด้อ เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าผมมีสติขึ้นมาหลาย อิหยังคือกัน สติแล้วก็การย้านบาป มันเป็นแบบรู้แจ้งอะนะ เอาง่ายง่ายบ่แม่นรู้จำ บ่แม่นจำแบบ บ่แม่นจำจากการอ่านการฟัง มัน มันได้เทิงจำเทิงแจ้งบัดนี้ ได้เทิงจำเทิงแจ้งในใจเนาะ อืม อืม ผู้ปฏิบัติไปนำ ผู้คิดไปนำ ผู้ทำไปนำ จั่ง มันจั่งสิค่อยรุ่งค่อยแจ้งออกไปเรื่อยนะ ค่อยรู้ ค่อยแจ้ง ค่อยเกิดปัญญาไปนำเรื่อยเรื่อย อืม มันสิเป็นแนวนี้เด้อ มันสิเป็นแนวนี้ อันนี้บ่หลายเดะ บ่แม่นว่าเจ้าของรู้หลาย บ่แม่นเจ้าของสว่างหลายเดะ มันน้อยน้อย แต่ว่ามันเป็นเทื่อละน้อยน้อย มันเป็นเทื่อละน้อยน้อย เออ โอเคครับ โอ้ย โอเค อืม โอเค โอเค โอเคเนาะ บุญ บุญย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเนาะ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมบ่เนาะ อีกบ่กี่ปีผมก็ตาย แล้วก็อีกบ่กี่ปีอีก ก็สิบ่มีคนจำผมได้ บ่ว่าสิเป็นคนที่รัก บ่ว่าสิเป็นลูก เป็นเมีย เป็นญาติพี่น้อง เป็นคนรักก็ดี คนชังก็ดาย ก็สิบ่มีผู้ใดจำได้ คือปู่ย่าตายายของเรานี่ล่ะ ลูกหลานเราก็สิบ่รู้แล้วเดะ จำบ่ได้แล้ว ตั้งแต่ความจำผมก็ยังเลือนเลือน พ่อของพ่อของพ่อของแม่ของแม่ของแม่จั่งซี้ จำบ่ได้แล้ว เนี่ย สิ่งที่สิติดตัวเราไปก็มีแต่บุญกับบาป อยากได้หยังอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเอาครับ ตอนที่ยังมีลมหายใจ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ ตายไปเฮ็ดบ่ได้เดะ ตายไปนี่ คนกินข้าวกินน้ำ ผี ผีกินบุญกินบาป ตายไปนี่อยากกินข้าวก็บ่ได้กินเดะถ้าบ่ได้เฮ็ด อยากกินน้ำก็บ่ได้กินถ้าบ่ได้เฮ็ดไป การทำบุญก็เลือกนำคือกัน เลือกนาบุญนำแหน่ หม้องใดเป็นตาได้บุญ หม้องใดพระมีศีลมีธรรม บ่ว่าแต่ทำกับพระ ทำกับโรงเรียนคือกัน ทำกับสถานสงเคราะห์ ปล่อยสัตว์ อิหยังคือกันที่มันเป็นบุญน่ะ ที่เป็นบุญที่แบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ นาบุญสะอาด ข้าวกล้าเราน่ะมันดีอยู่แล้ว เราหาเงินมาด้วยเหื่อด้วยแรงเรา แต่ว่านาบุญต้องบริสุทธิ์ มันจั่งสิได้ผลผลิตดี ถ้าเราเอาข้าวกล้าเรานี่คือเปรียบเสมือนปัจจัยหรือว่าข้าวน้ำท่ำปลาเรานี่หา หามาด้วยความยากลำบากนี่คือ คือข้าวกล้าดี ไปลงนาที่บ่ดี หมายความว่า สมมุติว่าไปใส่บาตรกับพระปลอมหรือว่าพระบ่ได้ปฏิบัติจั่งซี้ มันก็ได้น้อย ได้ก็ได้ข้าวเม็ดลีบ ได้ผลผลิตได้บ่เต็มที่นะ ฉะนั้นแล้วก็เลือกแหน่จักหน่อยในการทำบุญ ทำบุญกับคนที่เขามีอยู่แล้วก็ ก็ ก็ได้น้อยคือกัน ทำบุญกับคนทุกข์คนยาก คนที่เขาบ่กิน บ่มีกินมีอยากนี่ ได้บุญหลายครับ กับทำบุญกับพระที่มีศีลมีธรรม โดยเฉพาะพระอรหันต์หรือว่าทำสังฆทาน วิหารทานจั่งซี้ได้บุญหลายครับ โอเคครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับ สาธุครับ มื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้เป็นวันอังคารที่ ที่ห้าพฤศจิกาหกเจ็ดครับ ตอนนี้เวลาสิบโมงสี่สิบแปดนาทีอยู่พัทยาสายสองครับ นอนอยู่ใต้ท้องรถเนาะ ท่าลูกค้าข้ามเกาะไปแหลม ไป ไปเกาะล้านนะ อยู่แหลม ไป ไปรับไปส่งอยู่แหลมบาลีฮาย โอเคครับ สวัสดีครับ